ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวผาพ่อเมือง อ๋อที่สแตมป์พาสปอร์ตอยู่ตรงนี้เหรอ อุทยานแห่งชาติไทรทองอยู่ที่หน้า สี่สิบห้า ครับของพาสปอร์ตอ่าเห็นไหมดอกกระเจียวสวยงามเลย มาลงทะเบียนกางเต็นท์กันที่จุดนี้นะครับ ภาพแสงสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง ตะวันจะลับขอบฟ้า เพื่อนๆนักท่องเที่ยวก็มากางเต็นท์กันที่บริเวณลานกางเต็นท์ตรงนี้เยอะพอสมควร นี่คือข้อกำหนดของสถานที่ วันนี้ทอผู้เฒ่าเลือกมากางเต็นท์ที่นี่ครับลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติไทรทอง ลานกางเต็นท์ไม่มีไฟฟ้านะครับมีโซลาร์เซลล์เล็กๆให้ นี่สำหรับที่กางเต็นท์ของเราใช้เต็นท์ข้างรถตรงนี้ครับโอ้เด็กหิวข้าวครับ กินข้าว
ผัดกะเพราไข่ดาว
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
โอ้เยี่ยมเลย อาหารเย็นของเราวันนี้ก็ง่ายๆนะครับสไตล์นักท่องเที่ยวเป็นข้าวกล่องจาก ศูนย์บริการ ผัดกะเพราไข่ดาวทั้งหมดเลยเหรอ โอ้ย
นี่ผัดกะเพรา
อืม ทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับมืดๆแบบนี้แหละ นะ ง่ายๆสไตล์ทอผู้เฒ่าพาเที่ยว อร่อยเหมือนเดิม ค่ำคืนนี้ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองดวงจันทร์แจ่มเลยครับ ในยามค่ำคืนถ่ายจากผาชมดาวออกไป บ้านเมืองเปิดไฟสว่างสวยเลย เช้ามาที่บริเวณหน้าผาที่เรียกว่าผาชมดาวนะครับบริเวณนี้ ลมแรงมาก เย็นสบาย นะครับที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง
ใส่ทอง
เออภาพบรรยากาศตอนนี้เย็นสบายสวยงาม บรรดานักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์บริเวณนี้ก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่หนาวเย็นสบายเลย ตอนนี้ลมแรงมากเลย ต่างก็ห่มผ้ากันออกมา ว้าย ลมหนาวมา ท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากจะมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายบนยอดภูเขา เรียนเชิญนะครับ บรรยากาศดีมากที่ลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมืองอุทยานแห่งชาติไทรทองอุณหภูมิเช้าวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้า องศาเซลเซียส เพื่อนๆนักท่องเที่ยวก็เริ่มเก็บเต็นท์เพื่อที่จะเดินทางต่อไป แล้วก็มาทานข้าวเช้าก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับ
ลองแกะดูสิบุ เอาลังช้อนตึ๊บเข้าไปดิ
กินง่ายๆสบายๆสไตล์นักท่องเที่ยวครับ
ถูกต้องเลย
ครับผม ไม่ต้องไปหรูหราอะไรมากมาย
อะไรก็กินได้
ครับ
อย่างนี้แหละผมไปหลายๆวันก็บางทีเสื้อผ้าไม่พอใส่
อืมโจ๊กได้แล้ว
กินเลย
เอาไข่เข้าไปใส่หน่อย ใส่เข้าไป คนๆ <laughs> ใส่ข้าวด้วย
อร่อยตามสไตล์นักท่องเที่ยว โอเคนะครับคุณน้ำมนต์ เสื้อที่ระลึกผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ ได้ของที่ระลึกเดินทางต่อไป ตอนนี้จะบันทึกภาพขาลงลงจากลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติไทรทอง จะลงไปที่ทางเข้าประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับตามข้อมูล วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับหลังจากที่เราแคมปิ้งที่ลานกลางเต็นท์ของผาพ่อเมืองอุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วก็ทานข้าวเช้าเสร็จก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไปเป้าหมายต่อไปครับ ชมทัศนียภาพสองข้างทางซึ่งเป็นทางขึ้นทางลงนะครับ ที่ไม่ใช่ฤดูการชมบัวสวรรค์ก็ขึ้นลงทางนี้ ส่วนฤดูการชมบัวสวรรค์ก็เป็นช่วงสามเดือนมิถุนากรกฎาสิงหานั้นก็ขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าใกล้ทุ่งบัวสวรรค์ ชมกันนะครับทัศนียภาพสองข้างทางตอนนี้ ถนนดินนะครับตามธรรมชาติ ออกจากลานกลางเต็นท์มาก็จะมาผ่านผาชมดาวตรงนี้ครับ ครับมุ่งหน้าลง
เตรียมหูอื้อเลยน้ำมนต์เนี่ย
<laughs> มันก็ธรรมดาเลย ขึ้นลงภูเขา หูอือเราก็กลืนน้ำลายอ้าปาก แก้ได้ นี่ครับบริเวณนี้ถูกไฟไหม้ ช่วงนี้ก็คือพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาไปนี้ก็คือมันแล้งครับยังไม่มีฝน ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังของอุทยานแห่งชาติก็คือไฟป่าแต่ตอนนี้ถูกเผาไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับถ้าฝนออกมาเนี่ยบัวสวรรค์หรือดอกกระเจียวก็จะออกดอก ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงมิถุนากรกฎาสิงหา สามเดือนเราค่อยย้อนมาดูใหม่ นี่คือภาพบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติไทรทอง บรรยากาศเมื่อคืนนี้ก็หนาวเย็นคือดีมากครับคือหมายความว่าไม่ถึงกับหนาวสะบั้นนะครับ เป็นหนาวเย็นสบายสบายมีลมพัดเอื่อยๆถึงแรงนะครับ
ก็ดูมนต์ก่อนดิ
เออ
เออ
นอนนิ่งเลยเด็กนอนนิ่งเลย ภาพบรรยากาศสองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ถนนก็คดเคี้ยวไปมาเป็นงูเลยตอนนี้
โอ้โห
<laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวา
สเน็ก
เป็นอะไรนะ
สเน็ก
เป็นสเน็ก <laughs> ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวอยากจะสัมผัสบรรยากาศที่ธรรมชาติของภูเขาป่าไม้ก็เชิญนะครับ มาที่อุทยานแห่งชาติไทรทองแห่งนี้ ภาพบรรยากาศโดยทั่วๆไปของการขึ้นลงที่อุทยานแห่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับ